I found a dream that I can speak to. I found a dream that I can speak to. I found a dream that I can speak to.
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ Jossy Berry ค่ะ แล้วก็สำหรับคลิปวันนี้นะคะพี่จอยก็จะมาทำ how to make up นะคะลุคนี้เลยนะจ๊ะ นี่ก็จะเป็นลุคที่แบบว่ามีความ summer summer นะคะเนื่องจากว่าหน้าร้อนใกล้จะมาถึงแล้วนะคะแล้วก็ลุควันนี้เนี่ยจะเป็นซัมเมอร์ที่แบบว่ายังดูมีความหรูหรายังดูมีความ luxury อยู่นั่นเองนะคะแล้วก็อย่างที่เห็นเลยว่าตอนนี้เนี่ยพี่จอยก็อยู่ที่โรงแรม Pullman Pattaya นั่นเองนะคะก็จะบอกว่าวันนี้อากาศดีมากแล้วก็บรรยากาศที่นี่คือแบบเป็นใจให้ทำ how to ลุคนี้มากๆเลยนะคะก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากรู้ว่าพี่จอยแต่งลุคนี้ยังไงนะคะก็ตามไปดูกันเลยจ้า เราก็จะมาเริ่มจากการเตรียมผิวเลยนะคะนี่พี่จอยก็จะใช้ Merci Vitamin C Micro Water Essence นั่นเองนะคะก็เป็นน้ำตบ Essence ที่มีส่วนผสมของวิตามินซีนั่นเองนะคะคือจะบอกว่าพี่จอยเคยใช้เซรั่มวิตซีของ Merci มาก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็ชอบมากพอเขาออกน้ำตบมาเนี่ยก็คือไม่พลาดเลยนะคะก็จะบอกว่าเนื้อของเขาคือดีมากจะเป็นน้ำใสๆแบบนี้นะคะแล้วก็เวลาที่ทาลงไปบนผิวของเราแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่ามันซึมง่ายแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะความรู้สึกคือสดชื่นผิวมากๆเลยค่ะโดยเฉพาะใช้ในช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะคะด้วยความที่เขามีส่วนผสมของวิตามินซีนะคะก็จะช่วยในเรื่องของผิวเปล่งปลั่งนะคะแล้วก็ลดเลือนริ้วรอยต่างๆด้วยใครที่มีรอยสิวนะคะตัวนี้ก็ช่วยได้ด้วยเช่นกันแล้วก็ช่วยลดสิวด้วยนะคะแล้วก็หลังใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่ารูขุมขนดูกระชับขึ้นด้วยนะคะราคาของเขานะคะตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่จาก790 บาทเหลือ490 บาทที่วัตสันทุกสาขาเลยจ้า ต่อไปเราก็จะมาลงกันแดดนะคะนี่พี่จอยก็จะเลือกใช้ของ Decorte นั่นเองนะคะก็ตัวนี้เนี่ยเลือกเป็น SPF 50+ PA 4+ กันเลยนะคะแล้วก็เนื้อของเขาจะเป็นเนื้อเจลพอใช้แล้วเนี่ยก็จะรู้สึกว่าสบายไม่เหนียวเหนอะหนะผิวด้วยจ้ะ เรามากันที่รองพื้นนะคะวันนี้พี่จอยเลือกใช้ของ Urban Decay Stay Naked นะคะก็ตัวนี้เนี่ยเขาเคลมว่าเป็นรองพื้นที่ติดทนยาวนาน 24 ชั่วโมงแล้วก็เนื้อของเขาเนี่ยมีความบางเบาด้วยนะคะซึ่งเป็นรองพื้นที่เหมาะที่จะใช้ในช่วงหน้าร้อนมากๆนะคะเพราะว่าเขาจะไม่รู้สึกว่ามันเหนียวเหนอะหนะผิวนะคะแล้วก็เวลาที่เหงื่อออกเนี่ยก็จะไม่ทำให้เป็นคราบด้วยนะคะตัวนี้เป็นรองพื้นที่พี่จอยแนะนำมากๆให้ใช้ในช่วงหน้าร้อนนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเซตด้วยแป้ง Chaonang Perfect Bright UV 2 Way Powder Foundation นะคะ สีที่พี่จอยเลือกใช้ในครั้งนี้จะเป็นเบอร์ 03 นะคะ ก็จะเป็นสีที่มีความแทนนิดนึงค่ะ เนื่องจากว่าเราอยากได้ลุคงานผิวแทน ผิวบ่มแดดนั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วเขาจะมีอยู่ทั้งหมด 4 เฉดสีด้วยกันนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่จอยจะเทียบสีให้กับเพื่อนๆได้ดูกัน แล้วก็สวอชให้กับเพื่อนๆได้ดูด้วยนะคะ คือจะบอกว่าเป็นเฉดสีที่เหมาะกับผิวของสาวเอเชียมากๆเลยนะคะ เนื้อของเขาต้องบอกว่าเนื้อดีมาก แล้วก็ปกปิดติดทนกันน้ำกันเหงื่อนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการใช้แป้งพับในช่วงหน้าร้อนพี่จอยแนะนำแป้ง Chaonang นะคะ เพราะว่าใช้ดีมากจริงๆ คือจะได้ลุคงานผิวที่ดูเนียนกริบเป็นธรรมชาติเลยค่ะ คือจะบอกว่าตัวนี้สุดมากแล้วก็ใช้มาหลายตลับมากๆแล้ว confirm เลยจ้า วิธีการใช้นะคะก็จะใช้แปรงในการปัดลงไปนะคะ ให้ทั่วบริเวณใบหน้าของเรา แล้วก็สำหรับจุดไหนที่เรารู้สึกว่าต้องการปกปิดเป็นพิเศษนะคะ ก็จะใช้พับนะคะ แตะลงไปบริเวณที่เราต้องการการปกปิดนะคะ ตัวนี้เขาบอกว่ามีส่วนผสมของน้ำมันตับปลาฉลามด้วย ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว แล้วก็มีเทคโนโลยี Soft Focus ช่วยอำพรางริ้วรอยด้วยนั่นเองนะจ๊ะ ราคาของเขาอยู่ที่ตลับละ 399 บาทนะคะ หาซื้อได้ที่ Eve and Boy Beautrium Watsons Lotus Top Supermarket และก็ Konvy.com นั่นเองจ้า เรามาแต่งตากันด้วย palette จาก 4U2 Coral Palette นะคะ อันนี้ก็จะเป็น palette ปัดแก้ม แต่ว่าเราสามารถที่จะเอามาใช้กับดวงตาได้ด้วยนะคะ อันนี้พี่จอยจะปัดให้เป็นแนวเฉียงขึ้นไปแบบนี้นะคะ ได้ลุคที่โฉบเฉี่ยวด้วย จากนั้นเรามาเขียนอายไลเนอร์กันนะคะ นี่ก็จะใช้ Chaonang Long Lasting Waterproof Eyeliner นะคะ คือสิ่งที่ชอบเลยเนี่ย คือพู่กันของเขาเรียวเล็กมากๆ ทำให้เขียนง่ายแล้วก็บังคับทิศทางได้ง่ายมากๆเลยนะคะ เวลาที่เราตวัดเส้นวิ้งเนี่ย มันจะได้เส้นที่แบบมีความโฉบเฉี่ยวนะคะ เดี๋ยวพี่จอยจะเขียนให้ดูแล้วก็ทดสอบความติดทนกันน้ำกันเหงื่อนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยใช้แล้วติดทนทั้งวันเลยนะ คือดีมากเป็นอายไลเนอร์ที่พี่จอย love มากๆในช่วงหน้าร้อนนี้เลยนะจ๊ะ ราคาของเขาก็น่ารักมากๆเลยนะคะ อยู่ที่แท่งละ 199 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็หาซื้อได้ที่ Eve and Boy Beautrium Watsons Lotus Top Supermarket แล้วก็ Konvy.com นั่นเองจ้า หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาทาอายแชโดว์นะคะขอบตาล่างด้วยอายแชโดว์สีเดิมเลยนะคะจาก 4U2 แล้วก็มาที่ขั้นตอนของการดัดขนตา ปัดมาสคาร่านะคะ แล้วก็ติดขนตาปลอมนั่นเองนะคะ ซึ่งขนตาปลอมในครั้งนี้เนี่ยเราก็จะเลือกเบอร์ที่มีความหนาฟูปานกลางนะคะ คือไม่หนามากจนเกินไปนะคะ ก็พี่จอยเลือกใช้เป็นรุ่น 3D นะคะ จาก bohktoh นั่นเองจ้ะ ต่อไปเราก็จะมาไฮไลท์นะคะ อันนี้ก็จะใช้ไฮไลท์จาก Benefit นั่นเองนะคะ ก็ลงไปเลยค่ะบริเวณหัวตาโหนกคิ้วนะคะ สันจมูก แล้วก็บริเวณหน้าผาก แล้วก็โหนกแก้มนั่นเองจ้ะ แล้วเราก็จะมาต่อกันที่การ contour นะคะ นี่ก็จะใช้ Benefit Hoola นั่นเองนะคะ ก็พยายามลงให้เบามือนิดนึงนะจ๊ะ อย่าลืม contour บริเวณสันจมูกด้วยนะคะ ต่อไปก็จะใช้ blush นะคะจาก Benefit California ค่ะ อันนี้ก็จะได้เป็นสีส้ม coral นะคะ น่ารักมาก แล้วก็เป็นสีที่เหมาะกับซัมเมอร์นี้มากๆเลยจ้ะ แล้วเราก็จะมาปิดท้ายกันด้วยลิปสติกนะคะ พี่จอยใช้ MAC สี Taste Me นะคะ ก็จะเป็นโทนสีส้มนูดแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะปิดท้ายด้วยลิปสติกจาก Princess de Lux นะคะ ก็จะเป็นเบอร์ 02 สี Happiness นั่นเองค่ะ ก็ถือเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะจ๊ะ และนี่ก็คือลุคที่ได้ของเรานะคะ ก็จะเป็นลุคซัมเมอร์บ่มแดด ดูสวยแพงแล้วก็ติดทนอีกด้วยจ้ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่จอยด้วยนะจ๊ะ
That I can speak to. I found a dream that I can speak to. I found a dream that I can speak to. I found a dream that I